ชาว NY เชิญทางนี้ณเดชน์-ญาญ่าอัปเดตข่าวแต่งซุ่มหมั้นเงียบ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่หลายคนรอลุ้นข่าวดีเรื่องวิวาห์มากที่สุดสำหรับคู่ของณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน ยิ่งมีภาพหวานออกมาทำให้ถูกโยงคู่รักซุปตาซุ่มปลูกเรือนหอแถมยังถูกจับตาว่าซุ่มหมั้นเงียบแล้วหรือเปล่า ล่าสุดณเดชน์-ญาญ่ามีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ทั้งคู่ด้วยฝั่งญาญ่าบอกว่าเรื่องแต่งงานก็มีพูดคุยกันบ้างแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ก็ไม่อยากปล่อยให้นานไปมากเรื่องซื้อที่เขาใหญ่ไว้ปลูกเรือนหอแจ้งเป็นที่ดินณเดชน์อยากซื้อเก็บไว้ไม่ได้มี plan อะไรร่วมกันตนไม่จำเป็นต้องซื้อที่ดินเพราะของณเดชน์ก็เหมือนของตนส่วนที่หลายคนลุ้นว่าจะถึงเวลาแต่งงานของคู่ตนหรือยังญาญ่าบอกว่ายังพอมีเวลาอยู่แต่ไม่อยากรอนานส่วนจะพร้อมเมื่อไหร่โบยไปถามฝ่ายชายดีกว่า สั่งห้ามหวานใจทำเซอร์ไพรส์เด็ดขาดเพราะต้องแต่งหน้าก่อนอยากสวยนิดนึงแต่ก็เชื่อว่าณเดชน์ปิดความลับไม่มิดตนจับได้แน่นอน ส่วนแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายคือแหวนรูปโบวงเดิมที่ณเดชน์ทำให้ใส่มา 7-8 ปีแล้วขำๆใส่ครั้งไหนก็เป็นประเด็นตลอดแต่ยอมรับเป็นแหวนที่มีคุณค่าทางใจของตนขาดไม่ได้พร้อมประกาศไม่ใช่แหวนมั่นแต่ให้เรียกแหวนจอง ด้านณเดชน์เผยว่าเรื่องแต่งงานผมเข้าใจทุกคนเลยที่สำคัญเราเข้าใจตัวเราว่ามีความคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาหรือว่าคิดอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยในเรื่องของการทำงานเอ่ยเวลาเอ่ยเมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ไม่ไหวแล้วต้องแต่งแล้วต้องขอแล้ววันนั้นจะเป็นวันที่ตัดสินใจง่ายที่สุดอีกนานไหมยังไม่มี plan ขนาดนั้นถูกลือว่าหมั้นเงียบคนโฟกัสแหวนของน้องแหวนมั่นยังครับแหวนปกติก็มีบ้างที่ซื้อของให้กันบ้างตามโอกาสจิวเวลรี่เล็กๆน้อยๆเราก็อยากให้เขาใส่อะไรที่เราซื้อให้ด้วย